สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iO Channel นะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับโอเคก็วันที่ 22 มีนานะฮะซึ่งเป็นวันที่คนทำงานรอกันนะครับเพราะอะไรครับก็คือลุงตู่เรานั่นแหละแจกเงินนะครับ 1,000 บาทผมก็เลยไปใช้สิทธิ์มานะฮะวันนี้นะฮะผมไปตลาดเซฟวันมานะครับโอเคผมก็ได้ของเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวอาหารที่ผมซื้อมานะครับซึ่งผมไม่ได้เสียอะไรสักบาทหนึ่งนะครับมันเป็นโครงการม.33 เรารักกันนะครับผมก็เลย <laughs> เปิดโอกาสนะฮะซื้อกินเลยของฟรีนะฮะก็เลยอยากกินนะเข้าใจปะโอเคฮะของฟรีเราก็ต้องกินถูกปะแต่วันนี้เรามาดูกันนะฮะว่าผมซื้ออะไรมาบ้างครับนี่ก็คือ ของเยอะแยะมากมายนะฮะ ที่ผมซื้อมานะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันนี้แล้วกันนะฮะอันนี้ จะเป็นสายไหมนะฮะโอเคอันนี้ผมจะไม่ยังไม่กินหรอกนะฮะ แต่จะให้ดูเฉยๆว่าผมซื้ออะไรมานี่คือสายไหมนะครับผมท่านผู้ชมโอเคนี่ฮะ วางไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ อันนี้จะเป็น ขนมข้าวเหนียวมะม่วงครับข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ ตรงนี้ หน้าตามันก็จะเป็น แบบนี้นะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม ถ้าเห็นนะถ้าเห็นนะถ้าไม่เห็นนะโอเคตั้งกล้องไกลเกินนะฮะโอเคแล้วก็จะมี ข้าวมันไก่ฮะเดี๋ยวดูหน้าตา ข้าวมันไก่ นะฮะนี่ฮะราคาเท่าไหร่วะ น่าจะ35 บาทนะฮะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ โอเคแล้วก็ซื้อ หมูกระทะนะครับ เป็นหมูกระทะนะครับราคา50 บาทนะครับท่านผู้ชมราคา50 บาทนะ ซื้อมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ประมาณ ผมจ่ายไปเท่าไหร่วะ เกือบ200 บาทนะครับมื้อนี้นะฮะผมกินคนเดียวนะไม่มีใครมาอยู่กับผมนะครับผมกินคนเดียวนะฮะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าผมซื้ออะไรนะแล้วก็ผมจะ มากิน อันนี้ดีกว่านะฮะหมูกระทะนะครับแล้วก็จะมากินกับข้าวเหนียวนะฮะ ข้าวเหนียว ส่วน อันนี้นะฮะผมจะเอาไว้กินประมาณตอนดึกๆนะฮะผมซึ่ง ผมจะไว้กินตอนดึกๆนะฮะเดี๋ยวเราอันนี้ไว้แล้วกันนะฮะผมแค่ให้มาดูว่าซื้ออะไรนะฮะโอเค ผมจะกิน2อย่างด้วยกันนะฮะก็คือ อย่างก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะแล้วก็ หมูกระทะนะครับเดี๋ยวเริ่มจากหมูกระทะเลยแล้วกันนะฮะซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ไปซื้อร้าน หมูกระทะโบราณนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่ามันก็นานมาแล้วแหละนะฮะ ซึ่งหมูกระทะร้านนั้นอร่อยมากแต่อันนี้จำไม่ได้ว่าร้านอะไรนะฮะผม ไม่ได้ถ่ายรูปร้านไว้นะครับแต่มันเป็นหมูกระทะโบราณเหมือนกันนั่นแหละคล้ายๆกันนะแต่มันชื่อร้านอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะคนละร้านกันนะร้านนั้นผมหาไม่เจอนะฮะเดินแล้วก็ไม่เห็นเขาไม่ได้มาขายนะครับผมก็เลยไม่ซื้อเดี๋ยวเราลองมากินดูนะครับหมูกระทะร้านนี้มันจะอร่อยสักแค่ไหนนะโอเค นี่หมูกระทะกับมะม่วงนะฮะเดี๋ยวเราจะกินกันดู เดี๋ยวผมเอาข้าวเหนียวมะม่วงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ วางไว้โอเค เราจะมาเริ่มจากการกิน อะไรวะพูดผิดอีกแล้วก็คือหมูกระทะนะฮะนี่คือหน้าตาของมันนะฮะ โอเคนะฮะผมจะกินนะฮะแล้วบอกความรู้สึกว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะฮะผมเปิดนี้ออกมานะฮะกล่องวัสดุนะครับเขาก็ใส่เป็นพลาสติกนี่ครับนี่คือหน้าตาของมันนะฮะท่านผู้ชม โอเคตั้งกล้องโคตรไกลเลยนะฮะให้ดูแค่นี้พอนะฮะเดี๋ยวจะกินให้ดู ส่วนน้ำจิ้ม ดมก่อนอร่อยอ่ะรู้สึกว่าเหมือนจะอร่อยนะ นี่คือน้ำจิ้มนะฮะ เขาก็ให้มานะครับผมนี่คือน้ำจิ้มนะครับ โอเคก็มีช้อนมาให้นะฮะมันมีอยู่3ไซส์นะครับของร้านนี้นะครับก็คือมันจะมี50 60แล้วก็100นะครับผมก็เหมือนกับร้านที่ผมซื้อไปกินเหมือนประมาณปีที่แล้วมั้งที่ผมไปซื้อกินนะครับน่าจะเป็นปีที่แล้วนะฮะซึ่งผมกินไปนะฮะ รสชาติไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะฮะไปเราลองมาชิมกันนะครับผมท่านผู้ชมโอเคเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะครับผมก็จะแกะอันนี้ออกนะ แกะ โอเคนี่คือน้ำจิ้มครับเดี๋ยวลองชิมก่อน เอานี้จิ้มน้ำจิ้ม นี่หมูนะหมู จิ้มน้ำจิ้มครับนี่ฮะ จิ้มก่อน อร่อย รสชาติเผ็ดครับเผ็ดดีครับ เนื้อก็นุ่มนะครับเนื้อมันเป็น เหมือนเขาผัดเอาอะ ถ้าเป็นอันเป็นเนื้อหมูนะฮะก็ส่วนผสมก็จะมีวุ้นเส้นแล้วก็ผักแล้วก็หมูนะครับแล้วก็มีข้าวโพดอีกด้วยนะฮะ นี่ก็คือข้าวโพดนะครับเอาเดี๋ยวลองกินดูชิม โอเคผมจะชิมคลุกเข้าไปอย่างนี้นะฮะ วุ้นเส้น ลองกินวุ้นเส้นดิ อร่อยมาอร่อย โอเค อร่อยเหมือนกันครับ ว้าว อร่อยครับ กินคนเดียวอิ่มนะครับผมแบบนี้ นะฮะ โอเค ผมขอกินก่อนแล้วกัน จริงๆนะ เอาตรงๆนะครับผมท่านผู้ชม คือกินของฟรียังไงมันก็อร่อยอยู่แล้ว เอาตรงนะกินของฟรียังไงมันก็อร่อยนะครับ เราได้ของฟรีมานะอันนี้ผมไม่ได้เสียเงินสักบาทนะ ก็คือ เป็นเงินจากโครงการม.33 นะครับ อันนี้ใครไม่รู้ก็ ช่องผมอาจจะมีเด็กๆนะครับแต่ให้รู้ไว้ครับโครงการม.33 ก็คือเป็นโครงการเยียวยาของรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวโอเคพอแค่นี้ สำหรับ มาม่าครับเดี๋ยวเราลองมาชิม นี้กันครับ ก็คือ เขาเรียกอะไรวะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะมันจะมีอยู่2อย่าง นี่เลย โอเคเห็นไหม2อย่างครับ ข้าวเหนียวมะม่วงคือเป็นข้าวเหนียวมะม่วงของเจนุสนะครับซึ่งข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะ จากนี้ครับมันจะเป็นเขาจะมี กล่องเบอร์โทรด้วยติดต่อด้วยนะฮะเห็นไหมวะ ถ้าเห็นนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะโทรติดต่อไปกินก็ได้นะฮะโอเค ก็เดี๋ยวลองชิมดูครับผมกินครั้งแรกปกติผมก็ไม่ค่อยกินอะไรของแบบนี้หรอกนะฮะแม้กระทั่งผลไม้ผมยังไม่อยากกินเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวลองมากินดูนะฮะครับราคานี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ40 บาทหรือเปล่าน่าจะ40 บาทนะครับก็แพงถามว่าแพงไหมแพงครับถ้าเป็นเงินส่วนตัวผมไม่ซื้อบอกไว้ก่อน <laughs> แต่ถ้าหิวก็อยากจะกินโอเคเดี๋ยวลองกินดู นะ แล้วเราก็โอเค ผมจะลองชิมดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองชิมมะม่วงก่อนเลยนะฮะ มะม่วงจะหวานไหมนี่ครับนี่คือมะม่วงนะครับผมลองกินดู หวานครับหวานหวานมากๆครับท่านผู้ชม เราลองกินกับข้าวเหนียวครับ เฮ้ยมันมีข้าวมีลืมไปเขามี นี่ กะทิลืมเอากะทิด้วยลืม โอ้โหแม่งลืมได้ไงวะเนี่ยนะ มา ต้องเทเขาเทกินยังไงวะผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเทใส่มะม่วงนะ ใช่หรือเปล่าวะ ผมไม่ น่าจะเทใส่มะม่วงนะ เทใส่ข้าวเหนียวหรือเทใส่มะม่วงวะ ปกติผมไม่ค่อยกินอยู่แล้วไงมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง กินไม่เป็นหรอกโอเคแล้วใส่มะม่วงนี่แหละ ยังไงก็กินหมด คนเดียว กินหมดอยู่แล้ว โอเค ลองมาชิมต่อถ้าใส่กะทิแล้วมันจะเป็นไง เฮ้ยกะทิมันดีว่ะ กะทิหวานมันดีครับ กินกับข้าวเหนียวเลยลองชิมข้าวเหนียวก่อนแล้วกัน ข้าวเหนียวไม่หวานครับ กำลังดี กิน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  อร่อยนะฮะ อร่อยเลย ของฟรีครับของฟรี อร่อยครับผมท่านผู้ชม นี่ ของฟรียังไงมันก็อร่อยอยู่แล้ว ใช่ไหม ใครบอกไม่ใช่ ของฟรียังไงมันก็อร่อย อร่อยครับอร่อย อิ่มไปอีกมื้อนะฮะ ตอนยังใหญ่เลย อร่อยอร่อยอร่อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับของฟรีนะฮะครับผมใช้เงินไปประมาณ เท่าไหร่วะ0 บาทนะฮะเพราะว่ามันของฟรีไง แต่เขาจ่ายให้ผมอะโอเคหรือเปล่านะกินของฟรีอย่างนี้เลยนะครับผม สบายอิ่มไปอีกมื้อหนึ่งนะครับผมให้มาตั้ง1,000นะ ต้องใช้ดิ โอเคสำหรับในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับการกินแบบนี้นะครับนานๆก็จะทำทีนะครับคลิปแบบนี้นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กับผมเลยครับแต่ถ้าอยากให้ผมกินอะไรนะครับมันมีเบอร์โทรโดเนทด้วย โดเนทมานะฮะแล้วบอกว่าอยากให้ไปกินอะไร โอเคหรือเปล่าเดี๋ยวจะจัดให้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ let's go.